ครับผมวันนี้เรามาซ่อมเตารีดกันนะครับผม วันนี้เรามาแกะกันนะครับผมเรามาแกะเตารีดอันดับแรกเราก็ต้องแกะตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นตัวล็อกตรงนี้ครับผมเราเพียงดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเราต้องแกะออกให้หมดเลยนะครับตอนนี้ผมจะแกะ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ที่เราจะรื้อนะครับผม เห็นไหมครับมีน็อตอยู่2ตัว เห็นไหมครับ ที่เป็นตัวยึดเขาเรียกว่ายึด ตัวนี้นะครับยึดตัวมือถือเขาเนี่ยนะครับผมจะมีน็อตอยู่2ตัว แล้วข้างหลังก็จะมีน็อตอยู่ด้วยนะครับเราต้องยึดออกหมดเลยนะครับออกหมดเลย วันนี้เราต้องแกะดูข้างในกันนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้างที่เตารีดส่วนมากที่เกิดและมีปัญหากันนะครับผม เห็นไหมครับน็อตออกหมดเลยนะครับ เพราะเราต้องดึงออกนะครับผมเราต้องดึงออกชุดนี้ออก เห็นไหมครับ มันจะมีน็อตยึดหลอดไฟนะครับกับน็อตยึดสายไฟ เราต้องออกนะครับ แล้วก็น็อตกาวครับผม นะครับ ออกหมดเลยนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ออกนะครับผม เห็นไหมครับน็อตก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วครับผม นี่หลอดไฟนะครับหลอดไฟจะมีน็อตอยู่1ตัวครับข้างใน นะครับตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วครับน็อต นี่เราก็ยกได้เลยนะครับผมยกได้เลย ยกได้เลยนะครับแต่มันยังติดอยู่เห็นไหมครับยกอย่างนี้นะครับผม นี่ก็คือตัว มือถือนะครับมือจับ ออกไปแล้วครับตอนนี้ออกไปแล้ว เราก็เปิดออกเลยนะครับเปิดออกมาเลย เห็นไหมครับ นี่ไหมครับ แล้วเราก็แกะน็อตนี่ออกก่อนนะครับ3ตัวครับผม ที่ล็อกแผ่นไว้นะครับผม ล็อกแผ่นไว้3ตัว ครับผมใช้ไขควงเอาน็อตออก3ตัวนะครับแล้วก็เอาแผ่นเหล็กออก ลิ้นตรงนี้เหล็กนะครับผมเหล็กที่ว่าทำให้มันหนักนะครับผม นี่ก็คือแผ่นฮีเตอร์เขานะครับฮีเตอร์เขา แผ่นความร้อนอะไรครับตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็มาลองวัดดูกันนะครับ วัดดูกัน เห็นไหมครับเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดนะครับอย่างนี้เดี๋ยวก็ปัดฝุ่นปัดอะไรหมดเลยนะครับอย่างนี้ แกะแล้วเราต้องทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ ครับผม นี่คือหลอดไฟนะครับหลอดไฟที่สว่าง หลอดไฟข้างในจะมี R ครอบอยู่ตัวกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ จะมี R หนึ่งตัวนะครับ ต่อไว้ ลดแรงดันไฟ จะมีทุกเครื่องแหละครับจะมีหลอดจะมี R อยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ครับผม หลอดไฟนะครับ ไม่ให้ไฟเข้ามาเยอะๆใช่ไหมครับลด R เห็นไหมครับ R 220K นะครับจะมีอยู่ทุกเครื่องนะครับ ลดแรงดันไฟให้ไฟน้อยลงนะครับผม เห็นไหมครับ หลอดไฟใส่ด้วนๆไม่ได้นะครับต้องมี R ตัวนี้อยู่ด้วย เพราะเป็นตัวที่ว่าคอย ควบคุมไฟนะครับ R ตัวนี้ นะครับเราก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ตัว ล็อกกันไฟช็อตนะครับตัวนี้ นะครับจะมี R อยู่ตัวนึง 220K ครับค่าของเขา นี่เรามาดูกันต่อไปนะครับผม